คณิตเพิ่มเติมม .สี่ เรื่องเซตแบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ เก้า จงแรเงาแผนภาพที่กำหนดให้เพื่อแสดงเซตต่อไปนี้มีทั้งหมด เจ็ด ข้อค่ะ ข้อแรกก็คือ A union กับ A ลบ B เราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนก็คือเซต A ตรงนี้ทั้งหมดนะคะเราก็จะต้องหักส่วนที่เป็น B ออกไป เพราะฉะนั้นก็จะเหลือพื้นที่ตรงนี้คือ A ลบ B จากนั้นไป union กับเซต A เพราะฉะนั้นก็จะ union กับพื้นที่ของเซต A ทั้งหมด ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ที่กลับเข้ามา เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือนี่ก็คือพื้นที่แรเงาของ A union กับ A ลบ B ค่ะ A complement intersect กับ B จากนั้นไป intersect กับ C ก่อนอื่นเราก็ต้องหาเซตของ A complement ก่อน เซตของ A complement ก็คือไม่เอา A แล้วก็พื้นที่แรเงาตรงนี้ค่ะ เราจะดูส่วนที่มัน intersect กับ B หรือส่วนที่ซ้ำกับเซต B ก็จะเป็นพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาพื้นที่ตรงนี้ค่ะไป intersect กับเซต C เพราะฉะนั้นพื้นที่สีเหลืองส่วนที่ซ้ำกับเซต C อะค่ะ ก็คือพื้นที่ตรงสีชมพูตรงส่วนนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือพื้นที่แรเงาของข้อนี้ค่ะ A ลบ B ทั้งหมด complement intersect กับ C เราก็จะต้องทำ A ลบ B ก่อน เซต A ลบส่วนที่เป็น B ออกไปก็จะได้พื้นที่ตรงส่วนนี้ จากนั้นทำ complement ก็คือเอาพื้นที่ทั้งหมดแต่ไม่ใช่ตรงสีเทาตรงนี้เลย นี่ก็คือ A ลบ B ทั้งหมด complement พื้นที่สีเหลืองตรงนี้ค่ะ เราจะดูส่วนที่ intersect กับ C ก็คือส่วนที่ซ้ำกับ C ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ตรงส่วนนี้นี่พื้นที่เป็นส่วนที่พื้นที่สีเหลืองซ้ำกับ C เพราะฉะนั้นข้อนี้พื้นที่ที่แรเงาก็คือตรงส่วนสีชมพูค่ะ A union กับในวงเล็บ C complement ลบ B อันดับแรกเราต้องหา C complement ก่อน C complement ก็คือไม่เอา C จากนั้นพื้นที่ตรงนี้ที่เราได้อะค่ะ ลบส่วนที่เป็น B ออกไป เพราะฉะนั้นสีเทาตรงนี้ตัดส่วนที่เป็น B ออก พื้นที่ที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ และก็ไป union กับ A เอาส่วนที่เป็นเซต A กลับคืนมาก็คือจะเพิ่มตรงส่วนพื้นที่ตรงนี้เข้ามา นี่ก็คือพื้นที่แรเงาของข้อนี้ค่ะ A intersect กับ B complement จากนั้นไป union กับ C เราก็ต้องทำ B complement ก่อนก็คือไม่เอา B และก็ดูส่วนที่ intersect กับ A ก็คือส่วนนี้ที่ซ้ำกับ A อะค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณนี้ จากนั้นเอาผลลัพธ์ที่ได้อะค่ะไป union กับ C ก็คือไปรวมกับเซต C ทั้งหมดเลย ก็คือเพิ่มตรงส่วนนี้เข้าไป นี่ก็คือพื้นที่แรเงาของข้อนี้ค่ะ A complement intersect กับในวงเล็บ C complement intersect กับ B เราก็ต้องหา C complement ก่อนก็คือไม่เอา C จากนั้นนะคะเลือกส่วนที่ intersect กับ B เพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นส่วนพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ที่ C complement intersect กับ B จากนั้นเราจะดูส่วนที่ intersect กับ A complement A complement ก็คือไม่มี A อยู่ เพราะฉะนั้นในพื้นที่สีเหลืองอะค่ะ ส่วนที่ไม่มี A อยู่อะค่ะ ก็คือจะเป็นพื้นที่สีชมพูตรงนี้ คือตัดส่วนที่เป็น A ตรงนี้ออก พื้นที่แรเงาก็จะเป็นตามสีชมพูนี้ค่ะ A union กับในวงเล็บ C complement intersect กับ B ทั้งหมด complement ข้อนี้เราจะต้องทำ C complement ก่อน ก็คือพื้นที่แรเงาสีเทาอันนี้ค่ะ จากนั้นก็จะไป intersect กับ B พื้นที่สีเทาที่ซ้ำกับ B ก็คือพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ จากนั้นไป complement complement ก็คือไม่เอาตรงส่วนพื้นที่สีเหลืองนี้เลย ก็จะเป็นพื้นที่สีฟ้าทั้งหมด หักส่วนพื้นที่สีเหลืองออกไป เสร็จแล้วไป union กับเซต A ซึ่งเซต A ก็คือขอบเขตตรงนี้ทั้งหมด เราต้อง union คือรวมกลับเข้ามา ก็จะเพิ่มพื้นที่ตรงส่วนสีชมพูนี้เข้าไป เพราะฉะนั้นนี่ก็คือพื้นที่แรเงาทั้งหมดของข้อนี้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ